ทุกอย่างมันเดินสู่ความไม่มีตัวไม่มีตน แม้แต่บาปกรรมที่เราทำกันอยู่ตลอดสังสารวัฏยาวนานมันก็ไม่มีตัวมีตน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปแต่เพราะเรามีตัวมีตนกับมันมันเลยไม่ดับไปสักทีหนึ่งไงมันก็เลยยังยึดครองถือครองอุปทานปัญจุปาทานขันธ์นั่นน่ะ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์สำหรับเราเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในมันแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเรายอมรับมันได้แล้วปล่อยวางมันได้ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลนี้มันก็จะดับสิ้นมาลายหายสิ้นไปจนไม่เหลือความเป็นตัวเป็นตนเมื่อไม่เหลือความเป็นตัวเป็นตนอีกต่อไปความทุกข์ทั้งหลายจะมีแก่เราได้ไหมล่ะ ไม่ได้แล้วมันก็จบไป เราก็จะเอาชนะภัยเวรจากสังสารวัฏทั้งหมดได้ เราก็จะชนะทั้งหมดเป็นผู้ชนะแท้จริงชนะจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักชนะภัยเวรทั้งหมดได้ นี่แหละระบบภัยเวรที่เราต้องชนะมันให้ได้พระเจ้าเลยบอกว่าชาตินี้ก็ได้เกิดเป็นคนแล้ว ธรรมะพระพุทธเจ้าก็ได้ยินได้ฟังแล้วเข้าใจหลักเกณฑ์หลักการของการปฏิบัติแล้วเพียงพอหรือยังต่อการได้ยินได้ฟังและลงมือปฏิบัติเพื่อที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันเพียงพอหรือยังต่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบลำยับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลและนิพพานเพียงพอหรือยังต่อปัจจุบันขณะ เราก็ถึงว่าต้องเริ่มต้นในการทำความเพียรภาวนาได้แล้ว อย่าปล่อยปละละเลยอย่าเนิ่นช้าต่อการปฏิบัติต่อการเร่งในการมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา การเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปการเป็นของมันเช่นนั้นเองต้องเห็นได้แล้ว